สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกบัวทัศยาค่ะ สวยๆเลยนะคะ นะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะนี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว เก้าสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบสองเซนติเมตรจำนวนแปดเส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรจำนวนสองเส้นนะคะ เรามาเริ่มกันนะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว เก้าสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะจับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่งค่ะอ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลยนะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป นะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ สี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นไปนะ จับพาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะ เอาเส้นนี้ค่ะ จับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะ สอดลอดสามเส้นไปค่ะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบสอง เซนติเมตรค่ะ จำนวน แปด เส้นนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้นะ เราก็สอดเข้าไปนะคะ นะ สอดไปนะคะ ให้ปลายริบบิ้นเสมอกันแบบนี้นะคะ แล้วฝั่งนี้ก็ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วแบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะ พับมาด้านหลังนะคะ หนึ่งครั้งนะ แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ สอดไป นะคะ แบบนี้ นี่นะคะ พอสอดเสร็จแบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดบนปลายริบบิ้นกลับไปนะคะลอดสามเส้นไป นี่ค่ะ สอดแบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ พับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะสอดลงไป นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะแล้วก็เปิดริบบิ้นมา จับพับขึ้นด้านบนนะคะ เป็นกลีบบัวนะนี่นะคะแบบนี้ สอดลงมา นี่ค่ะ เราทำทั้งสองสีนะคะสีขาวก็ทำเหมือนกันนะ ทำทีละเส้นนะคะทำทีละสีนะ นี่ค่ะ ก็จะได้สองชั้นแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ จำนวนสองเส้นนะคะ สอดเข้าไป นะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ ทำมาด้านนี้ค่ะ มาแบบนี้นะคะ พับลงมาด้านหลังนี้ค่ะ นะ ดึงลงมาแบบนี้ เสร็จแล้วสอดใต้ปลายริบบิ้นค่ะกลับขึ้นไป ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นนะคะกลับขึ้นไป นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะดอกบัวทัศยานะคะสวยๆของเราค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ